อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
เป๊ป กวาร์ดิโอลาในฐานะเจ้านายเก่าอยากเห็นเลโอเนลเมสซี่หวนคืนบาร์เซโลนาในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังสิ้นสุดสัญญากับปารีสแซงต์แชร์แมง เป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือแมนซิตี้สนับสนุนการหวนคืนถิ่นเก่าบาร์เซโลนาในซัมเมอร์นี้ของเลโอเนลเมสซี่เนื่องจากเขาคิดว่ากองหน้าชาวอาร์เจนตินสมควรได้รับการกล่าวคำอำลาอย่างสมฐานะนักเตะดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรตามรายงานจาก อี เอส พี เอ็น เมสซี่บอกลาบาร์เซโลนาเมื่อซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แบบแฟนบาร์ซ่าไม่ทันได้ตั้งตัวและไม่มีการกล่าวคำอำลาอย่างเป็นทางการเนื่องจากสโมสรประสบปัญหาทางด้านการเงินจนไม่สามารถรักษานักเตะไว้ได้อย่างที่คาดหวังก่อนเมสซี่จะย้ายไปเซ็นสัญญาสองปีกับ PSG แต่รังวัยสามสิบห้ามีโอกาสหวนกลับคืนสู่คัมป์นูอีกครั้งในซัมเมอร์นี้หลังสิ้นสุดสัญญากับ PSG ขณะที่เซอร์คิโอ บุสเกตสมาชิกคนสุดท้ายในทีมบาร์เซโลนาในยุคของเป๊ปที่คว้าแชมป์ทุกรายการกำลังจะบอกลาสโมสรหลังจบฤดูกาลนี้เป๊ปคาดหวังว่าเมสซี่จะหวนคืนสู่คัมป์นูในช่วงซัมเมอร์หลังมีรายงานว่าสโมสร เตรียมสัญญาหนึ่งปีพร้อมออปชั่นอีกหนึ่งปีให้กับนักเตะ ผมเป็นสมาชิกของบาร์เซโลนาผมมีสองที่ของผมที่คัมป์นูและผมหวังว่าวันหนึ่งเราจะได้บอกลาเมสซี่อย่างที่เขาควรได้รับ ผมมั่นใจว่าเขาจะทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เพื่อกลับมาบาร์เซโลนา เขาเป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมาบาร์เซโลนามีความรุ่งโรจน์แต่นั่นจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยหากไม่มีเขากวาร์ดิโอล่ากล่าว รู้อยู่แล้วฟานบาสเตนชี้เมสซี่ไม่ควรไปเล่นที่ซาอุ มาโกแฟนบาสเตนระบุเลโอเนลเมสซี่ไม่จำเป็นจะต้องไปกอบโกยเงินที่ซาอุดิอาระเบียสักนิดพร้อมบอกเมสซี่น่าจะเป็นคนที่เลือกได้เองว่าอยากไปเล่นที่ไหน มาโกแฟนบาสเตนตำนานชาวดัตช์กล่าวว่าเลโอเนลเมสซี่กองหน้าคนดังของ PSG ไม่ควรไปเล่นที่ซาอุดิอาระเบียเพียงเพื่อกอบโกยเงินในช่วงบั้นปลายอาชีพการค้าแข้ง อนาคตของเมสซี่เป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่องหลังจากทุกวันนี้เขายังไม่ได้รับการต่อสัญญากับ PSG เลยทั้งที่ตัวข้อสัญญาจะหมดลงหลังจบซีซั่นนี้แล้ว โดยอัลฮิลาลทีมดังในซาอุดิอาระเบียคือหนึ่งในสโมสรที่ให้ความสนใจในตัวเมสซี่ ผมคิดว่ามันเป็นทางเลือกที่แย่การที่คุณต้องไปที่นั่นก็เพื่อที่จะกอบโกยเงินก้อนโตเป็นตัวเลือกที่ไม่เหมาะสม ทุกวันนี้คุณก็มีเงินเยอะอยู่แล้วนี่ถ้างั้นก็ทำสิ่งที่ชอบไปเลยสิ ผมจินตนาการภาพแบบนั้นการที่เมสซี่ไปเล่นที่ซาอุดิอาระเบียผมคิดไม่ออกเลย คือคุณเป็นเจ้านายของตัวเองไม่ใช่เหรอคุณสามารถไปเล่นที่ไหนก็ได้ตามที่ตัวเองต้องการอยู่แล้วนี่จริงไหม มูรินโญ่ยืนยันไม่เคยคุยกับทีมนี้หลังมีข่าวเตรียมชิ่งหนีโรม่า โจเซ่ มูรินโญ่ปฏิเสธข่าวเรื่องการเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของปารีสแซงต์แชร์แมง ทั้งนี้มีรายงานในฝรั่งเศสระบุว่ายักษ์ใหญ่แห่งเวทีลีกเอิงได้ติดต่อกับผู้จัดการทีมโรม่าอีกทั้งยังมีความคืบหน้าในการเจรจาอย่างมากในการที่จะบรรลุข้อตกลงร่วมกัน โดยตอนนี้ผู้จัดการทีมวัย หกสิบ กำลังเตรียมทีมสำหรับเกมยูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรกที่จะเจอกับเลเวอร์คูเซ่นในคืนวันพฤหัสที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ ทั้งนี้ก่อนการแข่งขันมูรินโญ่ถูกนักข่าวถามว่าเขาได้พูดคุยกับ PSG เกี่ยวกับการเข้าไปแทนที่คริสตอฟ กาลติเย่ผู้จัดการทีมคนปัจจุบันหรือไม่ ในการตอบคำถามของ Sky Sport อิตาเลียมูรินโญ่กล่าวว่า ถ้าพวกเขาโทรมาจริงๆพวกเขาก็ไม่ได้เจอผมนะผมไม่เคยพูดคุยกับพวกเขาเลย มูรินโญ่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้จัดการทีมโรม่าเมื่อเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด พาพวกเขาประสบความสำเร็จในยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว แม้จะมีความเป็นไปได้ที่เขาจะสามารถนำทีมจากอิตาลีไปสู่ความสำเร็จในยุโรปได้มากขึ้นในฤดูกาลนี้ แต่ก็ยังมีความไม่แน่นอนเกี่ยวกับอนาคตของเขาที่สโมสร สัญญาของเขากำลังจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบสี่ และ ไอ เอ็ม ซี Sport รายงานว่าที่ปรึกษาฟุตบอลของ PSG อย่างหลุยส์คัมโปสได้พูดคุยกับเอเย่นต์ของมูรินโญ่เกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการร่วมงานกันในช่วงซัมเมอร์นี้